ในโลกใบนี้ โอบอ้อมด้วยความรัก ความทรงจำ หนุนนำซึ่งความสวยงาม ขอนำเสนอบทเพลงลูกทุ่ง ที่สื่อจินตนาการ ขับขานไพเราะสู่ทำนองอันแสนหวาน ขอนำทุกท่านร่วมสัมผัสความรัก ความคิดถึงของหนุ่มสาว ด้วยบทเพลงคิดถึงพี่ไหมได้ ณ บัดนี้
ฝากคำรำเพย แนบชิดชายใกล้ชิดผูกพัน สัญญารักเรายังมัน มันคิดถึงกัน ที่เมืองสโต คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยแสนพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อยาม หลับไหลน้องเจ้าจะได้ นอนฝัน ข้างคืนเมื่อใดแก้วใจโปรดมองแสงของดวงจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือ เรือ คืนไหน ข้างแรม ฟ้าแสงดารา น้องจงมองหา ดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองเห็นสุขมุมเมืองไม่ไกล คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจเจ้า พี่ตรม พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจเมื่อคิดถึง กัน คิดถึงพี่น้อยนักลอยใจเจ้า พี่ตรม พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า โรมา ฝากใจกับจันทร์ฝากฝัน กับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึง กัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชเนตีสมันตรัตน์ พร้อมด้วยวงดนตรีลูกทุ่งคำแสดบาน โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนร่วมของการอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งไทย โดยผ่านการแสดงของเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ผ่านการถ่ายทอดเพลงโดยนายกิตวิทย์แสงแก้ว บทเพลงถัดไป เป็นบทเพลงสนุกสนาน ชื่อบทเพลงว่านางฟ้ายังอาย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ร่วมรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สร้างบุญนั้นใด ถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แค่ปลายเส้นผม ถ้าได้ชม คงนับว่าบุญ โอ้ยอดกันเลยา เจ้าเกิดมาจากไหน ถึงผุดผาดบาดใจยามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหนีองค์ไม่เจ้าวินใหญ่ดี หลบหลีหนีเทวดา แล้วมาหลบเลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามน้องเอ๋ยท้องกาปากคอคิ้วคางตาคมและดูเหมาะสม ตกเป็นพุทธายวยชายไม้ชม บ่ส่งตึงตึงเหมือนมีแต่งตึงให้สองดาวกลมยามไว้สะเทือนสถานการณ์หายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นักฟ้ายังไม่กล้า สร้างบุญอันใดจึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แค่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ โอ้ ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่าดังใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหลีองค์อินไม่ทวินใยดี หลบหลีเทวดา แล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์แน่นอนภาวะข้านางฟ้าไม่คม งามล้ำลือคำจาปากของผู้ผ่านต่างและดูเหมาะสม อกตึงถึงขาย้อยชายไม้ คม บ่ส่งตึงตึงเหมือนมีแต่งตึงให้สองดาวกลมยามไว้สะเทือนสถานการณ์หายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดจึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แค่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งคำแสดบาน โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูล ภายใต้การฝึกซ้อมผู้อำนวยการ นายศิรวุฒิยุหนุย ควบคุมการฝึกซ้อมโดย ครูเอกพลลองเดช ครูอับดุลลอศักดิ์อาลี ครูอุณาการสันติธรรมรัตน์ ขอขอบคุณคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สร้างบุญอันใดจึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แค่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ